สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะผัดผักกระเฉดเนาะ มีผักกระเฉดกับผักบุ้งหลวงผสมกั๋นเจ้า เอาผัดตวยกั๋นเนาะ บ่ต้องแยกเลยเจ้า ปรุงรสเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาว ความเค็ม ความจืด ความจ๋าง ปรุงกั๋นเอาเองเจ้า แต่ผัดพวกนี้บ่แพ้เค็มเน่อ ซอสหอย อย่างละนิดหน่อยนิดหน่อยเนาะ กำเดียวต๋อนเฮาผัด เฮาก็ซิมดูเจ้า ถ้ามันจืดเกินไปเฮาก็เอาเพิ่มได้เนาะ แต่ใส่หื้อดูว่าใส่หยังแค่นั้นแหละ ผงปรุงรสนิดนึง รสดีนั่นแหละเจ้าเนี่ย มันบ่แพ้เค็มนะเจ้า ผงชูรสเนาะ ผงชูรสก็แล้วแต่ชอบ พริกขี้หนูบ่ทุบเจ้า เพราะว่าจะผัดหื้อคนญี่ปุ่นกิ๋นเนาะ กระเทียม พริกขี้หนู เหยาะน้ำไปเลยเจ้า <coughs> กิ๋นกับข้าวสวย ไปผัดกั๋นเลย ใส่น้ำมันเจ้า เอาผักใส่เลยเจ้า เอาป่นกั๋นเจ้า ผักบุ้ง ผักกระเฉด จะไปผัดคนตี้มันหยังเจ้า เอาป่นกั๋นก็อร่อยเหมือนกั๋นนั่นแหละ กำเดียวมันก็ลงไปอยู่ตี้เดียวกั๋นนั่นแหละเจ้า ใผจะเลือกกิ๋นผักบุ้งกา จะเลือกกิ๋นผักกระเฉดกา ผักกระเฉดบกนะเจ้าเนี่ย ถ้าใผบ่ชอบเหนียว ก็อันซื้อผักกระเฉดน้ำมาเน่อ แต่ถ้าใผชอบกิ๋นผักออกเหนียวๆ หน้อยก็ ผักกระเฉดบกก็อร่อยเหมือนกั๋น แต่ป้าดาวชอบกิ๋นผักเนาะ โอ้ อยู่เมืองนอกเจ้า ได้กิ๋นผักกระเฉดบกนี่ก็บุญนะเจ้า เนี่ย ต๋อนเฮาผัดนี่เจ้า ชิมดู มันจืดมันจ๋างก่อ ถ้ามันจืดมันจ๋าง เฮาเพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปได้ หรือว่าผงปรุงรสลงไปได้เจ้า หอมหอม เนี่ย ชิมดูเจ้า โอ้ น้ำแห้ง อร่อย ระวังนะเจ้า มันจะเค็ม ผัดผักพวกนี้บ่แป๊เค็มเนาะ แต่ป้าดาวใส่จั๊ดพอดีอะ ก็เดี๋ยวแบ่งจากคนป้าป้า ถ้าใผชอบกิ๋นเค็มก็เอาน้ำป๋าใส่ในจานเจ้า จานใผจานมันเนาะ บ้านนี้แยกกิ๋นข้าวแยกถ้วยแยกจ๊อนเจ้า ประเพณีญี่ปุ่นเนาะ บ่กิ๋นข้าวร่วมถ้วยกั๋นเจ้า ประเพณีเปิ้นเนาะ กับข้าวเหมือนกั๋น แต่ต้องแยกเจ้า คนละชุด แก้วน้ำก็คนละสี แก้วน้ำ แก้วกาแฟ แยกหมดเจ้า แม้แต่ถ้วยข้าวเนาะ คนละสีหมดเจ้า จะไปผัดเมินนะเจ้า ผักกระเฉดมันจะเหนียว เอาละเจ้า มันเดือดขึ้นมาแหมกำก็ปอเลย ผัดเมินได้นะเจ้า บ่ว่าผักกระเฉดน้ำ ผักกระเฉดบก มันจะเหนียวเจ้า เสร็จเรียบร้อยเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ เอารวมกั๋นก็บ่เป๋นหยังเจ้า อร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดผักบุ้งกับผักกระเฉดบกรวมกั๋น อร่อยเจ้า ถ้าใผชอบออกเหนียวๆ หน้อยเนาะ ลองทำกั๋นดูเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ